สวัสดีครับ 8 สิงหาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ภายหลังจากที่เราตัดกิ่งนี้ลงมาแล้ว เพื่อจะมาทำการพิสูจน์ว่าทำไมกิ่งทุเรียนกิ่งนี้จึงแห้งไปทั้งกิ่งแบบนี้ เราได้พบสาเหตุแล้วนะครับ ว่าสาเหตุที่ทุเรียนกิ่งนี้เขาแห้งก็เป็นเพราะว่าผีเสื้อเขามาวางไข่ใส่กับกิ่งตัวนี้เสร็จแล้วไข่ของเขานั้นก็แตกออกมาเป็นตัวหนอน ตัวหนอนเขาก็เจาะเข้าไปในกิ่งตัวนี้ เมื่อเจาะเข้าไปกินลำไส้ของกิ่งนี้ จึงทำให้กิ่งนี้แห้งฉับพลันนั่นเอง มาดูใกล้ๆครับ นี่คือรูนะครับ รูของหนอนที่เขาเจาะไปกินตามตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตัดดูแล้วก็ผ่าดูนะครับ ตัดอันดับแรก เราจะตัดเป็นท่อนท่อนก่อนนะครับ หลังจากที่เราตัดแล้วนะครับ นี่เราก็จะเห็นรูแบบนี้ชัดเจนมาก เดี๋ยวเราจะผ่าดูอีกทีหนึ่งว่าตัวของเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ทำการผ่าดูเลย ผ่าดู ปรากฏว่านี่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 เจอแล้วครับ นี่ชัดเจนเลยครับ นี่เขากินตรงนี้ครับ เขากินไส้ของกิ่งทุเรียนมาเรื่อยๆ พอเขากินไส้มาเรื่อยๆ ก็จะทำให้กิ่งนี้ขาด เดี๋ยวเราจะดูแกะอีกทีหนึ่งนะครับ ทำให้กิ่งนี้ขาด ขาดการลำเลียงน้ำ ลำเลียงอาหารนี่ครับ มาดูอีกทีหนึ่งครับ นี่แหละคือตัวการของหนอนนะครับ ซึ่งเกิดจากผีเสื้อ ดังนั้นนะครับ ในสวนของท่านเนี่ย ถ้าหากว่ามีเวลาในการพ่นปัจจัยขับไล่ผีเสื้อได้เนี่ย มันก็จะตัดวงจรตัวนี้ออกไปได้เช่นกัน ทีนี้เวลาท่านเดินดูตามสำรวจดูตามสวนของท่าน ถ้าหากว่าเห็นใบแห้งฉับพลันแบบนี้ กิ่งแห้งฉับพลันอย่างนี้ ท่านจะไปพ่นปัจจัยใด ๆ มันก็เข้าไปในรูตัวนี้ไม่ได้อยู่แล้ว มันทำลายไม่ได้ เราก็จะต้องตัดลงมาแล้วก็ทำการผ่าออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากให้เป็นในลักษณะอย่างนี้ มีโอกาสพ่นปัจจัยในการป้องกันผีเสื้อไม่ให้มาตอมตามกิ่งทุเรียน เราก็จะตัดวงจรตัวนี้ไปได้เช่นกัน นี่ครับคือลักษณะชัดเจนมากนะครับ โอเคนะครับ ในช่วงฤดูฝนเนี่ยศัตรูตัวนี้แหละครับ หนอนนะครับ จากผีเสื้อนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ